ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยห้องเรียนออนแอร์นะครับ วันนี้เป็นวิชาเคมีนะครับ อยู่กับผม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรภูมิเดช พู่ทองคำนะครับ จากภาควิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ วันนี้เราก็จะมาทบทวนเนื้อหากับทำโจทย์ในหัวข้อเคมีไฟฟ้านะครับ ซึ่งเคมีไฟฟ้าจะแบ่งออกเป็น สอง ตอนนะครับ ในตอนที่ หนึ่ง เราก็จะมาดูหัวข้อเลขออกซิเดชันและปฏิกิริยารีดอกซ์ การดุลสมการรีดอกซ์ แล้วก็องค์ประกอบของเซลล์เคมีไฟฟ้าและแผนภาพเซลล์นะครับ หัวข้อแรกที่เราจะมาดูกันนะครับ ก็คือเลขออกซิเดชันนะครับ หรือเรียกว่าสถานะออกซิเดชันนะครับ oxidation number หรือ oxidation state นะครับ สถานะออกซิเดชันหมายถึงอะไร มันคือเป็นค่าที่แสดงประจุสมมุติของอะตอมของธาตุนะครับ ที่อยู่ในสารประกอบหรือไอออนนะครับ หากเกิดการให้หรือรับอิเล็กตรอนระหว่างพันธะอย่างสมบูรณ์นะครับ โดยที่นักเรียนเนี่ยจะต้องคำนวณเลขออกซิเดชันหรือสถานะออกซิเดชันของธาตุในสารประกอบหรือไอออนต่างๆ ได้นะครับ โดยที่ใช้หลักการไม่กี่ข้อนะครับ อันดับแรกสุดหลักการที่เราใช้ก็คืออะตอมของธาตุอิสระทุกชนิดมีเลขออกซิเดชันเท่ากับศูนย์นะครับ แล้วก็ไอออนของธาตุจะมีเลขออกซิเดชันเท่ากับประจุของไอออนนั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับคำนวณเลขออกซิเดชันของโบรมีน บี อาร์ สอง โบรมีนที่เป็นโบรมีนโมเลกุลเนี่ยนะครับ กับโบรไมด์ไอออนนะครับ ในโบรมีนที่เป็นโบรมีนโมเลกุลเนี่ยนะครับ บี อาร์ สอง ก็จะไปเข้ากับหลักการข้อแรกนะครับ อะตอมของธาตุอิสระทุกชนิดมีเลขออกซิเดชันเท่ากับศูนย์นะครับ ฉะนั้นโบรมีนใน บี อาร์ สอง ก็เลยมีเลขออกซิเดชันเป็นศูนย์นะครับ ในข้อที่ สอง ที่เป็นโบรไมด์ไอออนนะครับ บี อาร์ ลบ ก็จะไปเข้ากับหลักการในข้อที่สองเนี่ยนะครับไอออนของธาตุมีเลขออกซิเดชันเท่ากับประจุของไอออนนั้นนะครับ บี อาร์ ลบประจุ หนึ่ง ลบนะครับ ฉะนั้นตัวเลขออกซิเดชันของโบรมีนในโบรไมด์ไอออนนะครับ ก็จะมีประจุมีเลขออกซิเดชันเป็นลบหนึ่งนั่นเองนะครับ เท่ากับประจุหนึ่งลบนะครับ ทีนี้อันนี้เป็นในกรณีที่เป็นอย่างง่ายนะครับ ในกรณีที่ซับซ้อนขึ้นนะครับ ก็จะมีกฎที่ตามมาอีกหลายข้อนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราดูจากธาตุที่เป็นหลักๆ ได้ มันจะมีธาตุบางชนิดที่เลขออกซิเดชันหรือสถานะออกซิเดชันมีอยู่ไม่กี่ค่านะครับ ยกตัวอย่างเช่นฟลูออรีนนะครับ จะมีเลขออกซิเดชันเป็นลบหนึ่งเสมอนะครับ เพราะว่าเป็นธาตุที่มี electronegativity สูงสุดนะครับ ฉะนั้นจะเป็นตัวที่รับอิเล็กตรอนมาเสมอนะครับ ก็เลยมีเลขออกซิเดชันเป็นลบหนึ่งธาตุหมู่หนึ่งนะครับ หรือว่าหมู่ หนึ่ง เอ เนี่ยนะครับ จะมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกหนึ่งเสมอ ธาตุหมู่สองหรือ สอง เอ เป็นบวกสองเสมอ ธาตุหมู่สามหรือ สาม เอ เป็นบวกสามเสมอ ยกเว้นแทลเลียมนะครับ อาจจะเป็นบวกสามหรือบวกหนึ่งนะครับ ส่วนไฮโดรเจนเนี่ยมักจะเป็นบวกหนึ่งหรือลบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าไฮโดรเจนต่อกับธาตุที่เป็นอโลหะ เช่นไฮโดรเจนในน้ำนะครับ เอช ทู โอ ก็จะมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกหนึ่ง นะครับ หรือว่าไฮโดรเจนในไฮดรอกไซด์ไอออนในโซเดียมไฮดรอกไซด์นี่นะครับ ก็จะมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกหนึ่ง แต่ถ้าไฮโดรเจนเกิดพันธะกับโลหะนะครับ เช่นโซเดียมไฮไดรด์หรือแคลเซียมไฮไดรด์นะครับ ไฮโดรเจนจะมีเลขออกซิเดชันเป็นลบหนึ่งออกซิเจนนะครับ ส่วนใหญ่จะมีเลขออกซิเดชันเป็นลบสองนะครับ ยกเว้นกลุ่มเปอร์ออกไซด์นะครับ จะเป็นลบหนึ่ง แล้วอีกหลักหนึ่งที่เราจะใช้กันนะครับ ก็คือผลรวมของเลขออกซิเดชันทั้งหมดในสารประกอบจะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ส่วนผลรวมของเลขออกซิเดชันในไอออนนะครับ จะมีค่าเท่ากับประจุของไอออนนั้นนะครับ ยกตัวอย่างโจทย์นะครับ เช่นคำนวณเลขออกซิเดชันของโบรมีนนะครับในโพแทสเซียมโบรไมด์นะครับ เค บี อาร์ ในโจทย์ข้อนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า เค บี อาร์ เนี่ยเป็นสารประกอบแหละ เพราะฉะนั้นผลรวมของเลขออกซิเดชันก็จะเท่ากับศูนย์นะครับ โดยที่เรามีโพแทสเซียมที่เราทราบแล้ว โพแทสเซียมเป็น โลหะหมู่หนึ่ง ฉะนั้นก็จะมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกหนึ่งอยู่แล้ว นะครับ ฉะนั้นเราก็หาว่า โบรมีนเนี่ยจะต้องมีเลขออกซิเดชันเท่าไหร่ ผลรวมของเลขออกซิเดชันจึงจะเป็นศูนย์นะครับ ซึ่งก็จะได้ว่าก็จะตั้งสมการได้เนี่ยแหละว่าบวกหนึ่งนะครับ บวกกับของโบรมีนเท่ากับศูนย์ ฉะนั้นโบรมีนนะครับเอาย้ายข้างบวกหนึ่งไป ก็เลยจะมีเลขออกซิเดชันเป็นลบหนึ่งนั่นเองนะครับ ดังนั้นโบรมีนตรงนี้เลยมีเลขออกซิเดชันเป็นลบหนึ่ง อีกข้อหนึ่งนะครับ เอช บี อาร์ โอ สาม อันนี้จะมีหลายอะตอมหน่อยนะครับ เราค่อยๆไล่ดู เราทราบแล้วว่า ไฮโดรเจนตรงนี้นะครับมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกหนึ่งนะครับ ส่วนออกซิเจนโดยทั่วไปมีเลขออกซิเดชันเป็นลบสองนะครับ เราก็ใช้หลักการเดิมว่าผลรวมของเลขออกซิเดชันทั้งหมดเนี่ย จะเท่ากับศูนย์ แต่ตรงนี้นะครับสังเกตนะครับว่า เอช บี อาร์ โอ สาม เรามีออกซิเจนอยู่สามอะตอม ฉะนั้นเวลาที่เราเขียนสมการเนี่ยนะครับ ก็จะต้องคูณลบสองด้วยสามนะครับจำนวนอะตอมของออกซิเจน ฉะนั้นเนี่ยทำให้ผลรวมของเลขออกซิเดชันเป็นศูนย์เราก็จะเขียนได้ว่าบวกหนึ่งนะครับจากไฮโดรเจนบวกกับของโบรมีนนะครับบวกกับสามเท่าของลบสองครับออกซิเจนเท่ากับศูนย์ก็จะแก้สมการได้ครับว่าโบรมีนใน เอช บี อาร์ โอ สาม นี้มีเลขออกซิเดชันเป็นบวกห้านะครับในหัวข้อถัดมานะครับเมื่อเรารู้จักเลขออกซิเดชันหรือสถานะออกซิเดชันแล้วเราก็จะมารู้จักปฏิกิริยารีดอกซ์นะครับปฏิกิริยารีดอกซ์ก็คือปฏิกิริยาที่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันนะครับของธาตุที่มาทำปฏิกิริยาเคมีกันนะครับดังนั้นเราเลยต้องหาเลขออกซิเดชันเป็นก่อนนะครับ ในปฏิกิริยารีดอกซ์เราก็สามารถแยกปฏิกิริยาออกเป็นเครื่องปฏิกิริยาออกซิเดชันกับเครื่องปฏิกิริยารีดักชันนะครับเครื่องปฏิกิริยาออกซิเดชันนะครับก็จะเป็นเครื่องปฏิกิริยาที่สารตั้งต้นมีเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าให้อิเล็กตรอนออกไปนะครับออกซิเดชัน ส่วนครึ่งปฏิกิริยา reduction เนื่องจากรับอิเล็กตรอนนะครับเลขออกซิเดชันก็เลยจะลดลงนะครับ เราก็มาดูตัวอย่างโจทย์นะครับ โดยทั่วไปนักเรียนควรจะต้องหาให้ได้ว่าปฏิกิริยาที่กำหนดให้เนี่ยเป็นปฏิกิริยา redox ไหมแล้วก็อาจจะต้องแยกครึ่งปฏิกิริยา oxidation กับ reduction ได้นะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้เราก็จะมาดูกันนะครับ เป็นปฏิกิริยา redox หรือไม่ อันแรกสุดนะครับ silver nitrate นะครับทำปฏิกิริยากับโซเดียมคลอไรด์ได้ silver chloride เป็นตะกอนนะครับกับโซเดียมไนเตรต ดังนั้นเนี่ยเราก็จะหาเลขออกซิเดชันของอะตอมทุกตัวในปฏิกิริยานี้นะครับ เริ่มจาก silver ก่อน silver เนี่ยเป็นโลหะที่มักจะมีมันมีประจุเป็นบวกหนึ่งอยู่แล้ว โดยปกติแม้มันจะไม่อยู่ในหมู่หนึ่ง ฉะนั้นเนี่ยเราเลยทราบอยู่แล้วครับว่า silver เนี่ยมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกหนึ่งหรือเราอาจจะดูจาก silver nitrate ก็ได้ไนเตรตมันจะเป็นไอออนที่เราควรจะทราบอยู่แล้วว่าไนเตรตมีเป็นไอออนที่มีประจุเป็นหนึ่งลบนะครับ เพราะฉะนั้น silver ก็จะมีประจุเป็นหนึ่งบวก ฉะนั้น silver ตรงนี้เลยมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกหนึ่งใน silver nitrate ส่วน silver chloride เนี่ยดูได้คล้ายๆกันครับคลอไรด์มันเป็นลบหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้น silver ก็จะต้องเป็นบวกหนึ่งฉะนั้น silver เลขออกซิเดชันไม่เปลี่ยนนะครับ ไนเตรตในสารตั้งต้นกับในผลิตภัณฑ์เนี่ยโครงสร้างมันเหมือนเดิมอยู่แล้ว ฉะนั้นไนโตรเจนกับออกซิเจนในไนเตรตไอออนเนี่ยเลขออกซิเดชันไม่เปลี่ยนแน่นอนนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือโซเดียมกับคลอไรด์นะครับ โซเดียมไอออนนะครับเป็นโลหะหมู่หนึ่งอยู่แล้ว ดังนั้นไม่ว่าจะอยู่ในโซเดียมคลอไรด์หรือโซเดียมไนเตรตเนี่ยเลขออกซิเดชันก็เลยเป็นบวกหนึ่งก็ไม่เปลี่ยนนะครับ คลอไรด์หมู่เจ็ดตรงนี้ก็ไม่เปลี่ยนเหมือนกันนะครับลบหนึ่งคงที่ ฉะนั้นเนี่ยอะตอมทั้งหมดเนี่ยครับมีเลขออกซิเดชันเท่าเดิมนะครับไม่เปลี่ยนแปลง ฉะนั้นฉะนั้นปฏิกิริยานี้จึงไม่เป็นปฏิกิริยารีดอกซ์นะครับไม่เป็นปฏิกิริยารีดอกซ์เรามาดูอีกข้อหนึ่งนะครับ ซิงค์นะครับสังกะสีทำปฏิกิริยากับกรดนะครับ สอง เอช บวกนะครับได้เป็นซิงค์ไอออนนะครับสองบวก และก็ได้แก๊สไฮโดรเจนนะครับ เอช สอง เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ เหมือนเดิมเรามาหาเลขออกซิเดชันกันนะครับ ซิงค์เป็นโลหะอิสระเนาะเลขออกซิเดชันเป็นศูนย์นะครับ ซิงค์สองบวกนะครับเป็นไอออน ดังนั้นเลขออกซิเดชันเท่ากับประจุของไอออนจึงเป็นบวกสองอ่าเลขออกซิเดชันของซิงค์เปลี่ยนไปฉะนั้นตรงนี้เป็นปฏิกิริยารีดอกซ์แน่นอนนะครับ ไฮโดรเจนนะครับไฮโดรเจนในโปรตอนโปรตอนมีประจุหนึ่งบวกนะครับเพราะฉะนั้นไฮโดรเจนมีเลขออกซิเดชันเท่ากันนะครับเป็นบวกหนึ่ง ไฮโดรเจนที่เป็นแก๊สล่ะก็เป็นธาตุอิสระนะครับเพราะฉะนั้นไฮโดรเจนในไฮโดรเจนแก๊สก็เลยมีเลขออกซิเดชันเป็นศูนย์นะครับเลขออกซิเดชันของไฮโดรเจนเปลี่ยนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นปฏิกิริยาเนี่ยก็เลยเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์นะครับทีนี้ถ้าเราต้องการแยกเป็นครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันกับรีดักชันล่ะเราก็จะต้องระบุให้ได้โดยดูว่า ธาตุใดนะครับหรือว่าสารตั้งต้นตัวไหนที่มีเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้น ก็จะเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชัน ส่วนเลขออกซิเดชันลดลงก็จะเป็นปฏิกิริยารีดักชันนะครับ ซึ่งครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันคุณจะเห็นแล้วว่าซิงค์หรือสังกะสีเนี่ยเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นจากศูนย์เป็นบวกสองนะครับ ก็เลยเป็นออกซิเดชันแล้วก็จะเขียนได้ว่ามันคือซิงค์นะครับที่เป็นของแข็งเนี่ยได้เป็นซิงค์สองบวกนะครับ แต่ทีเนี้ยเวลาเขียนสมการเราต้องดุลประจุด้วยเนาะจากศูนย์เป็นสองบวกนะครับ ก็จะเห็นได้เห็นว่าด้านขวาเนี่ยเป็นสองบวก เราดุลประจุให้กลายเป็นศูนย์โดยการเติมสิ่งที่เป็นลบเข้าไปนั่นคือเติมอิเล็กตรอนนะครับ เป็นสองบวกเราก็เลยต้องเติมสองลบก็คือสองอิเล็กตรอนนั่นเองนะครับ เป็นครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชัน ส่วนครึ่งปฏิกิริยารีดักชันนะครับ ก็จะเป็นของไฮโดรเจนละนะครับสองโปรตอนได้เป็นแก๊สไฮโดรเจนนะครับ ส่วนการเติมอิเล็กตรอนนั้นทำได้คล้ายกันเนาะ ด้านซ้ายมือเป็นประจุสองบวกนะครับ ด้านขวามือเป็นศูนย์ดังนั้นเราต้องเติมไปสองอิเล็กตรอนนะครับ เพื่อที่จะทำให้ประจุเป็นศูนย์เช่นกันนะครับ ก็จะได้ครึ่งปฏิกิริยารีดักชันแบบนี้นะครับ ในหัวข้อถัดมานะครับ เมื่อเรารู้จักปฏิกิริยารีดอกซ์แล้ว เราต้องดุลสมการรีดอกซ์ได้นะครับ ซึ่งในที่เราเรียนไปนี้นะครับ การดุลสมการรีดอกซ์มีด้วยกันสองวิธีนะครับ วิธีแรกเราเรียกว่าวิธีเลขออกซิเดชันนะครับ โดยที่เราทำได้โดยการหาหรือว่าระบุเลขออกซิเดชันที่เพิ่มขึ้นและลดลงนะครับ จากนั้นเราก็จะคูณ ตัวเลขตัวเลขหนึ่งหรือเราเรียกว่าคูณสัมประสิทธิ์เนี่ยเพื่อให้เลขออกซิเดชันที่เพิ่มขึ้นและลดลงเนี่ยเท่ากันนะครับ แล้วเราค่อยดุลส่วนที่เหลือนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ปฏิกิริยาระหว่าง copper กับ silver ion นะครับ ได้เป็น copper สองบวกกับ silver นะครับ ตอนนี้ปฏิกิริยานี้สมการยังไม่ดุลนะครับ แม้ตัวอะตอมจะดุลแล้วเนี่ย แต่ว่าประจุยังไม่ดุลนะครับ เราเลยต้องดูว่าจะดุลยังไง แล้วหาก่อนว่าเลขออกซิเดชันของแต่ละตัวเนี่ยเป็นเท่าไหร่ แล้วดูว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงเท่าไหร่นะครับ ในกรณีของ copper นะครับ copper ที่เป็นสารตั้งต้นเป็นธาตุอิสระเลขออกซิเดชันเป็นศูนย์นะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์เป็นบวกสองเนาะ copper สองบวก ก็จะเห็นว่าเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นสองนะครับ ส่วน silver เนี่ยจาก silver ion เลขออกซิเดชันเป็นบวกหนึ่งนะครับ กลายเป็น silver ที่เป็นธาตุอิสระเป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นจากบวกหนึ่งเป็นศูนย์เนี่ยเลขออกซิเดชันลดลงหนึ่งนะครับ เรามี copper ที่เลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นสอง เรามี silver ที่เลขออกซิเดชันลดลงหนึ่ง เราต้องทำให้เพิ่มขึ้นกับลดลงเท่ากันนะครับ ฉะนั้นเราจึงต้องคูณสองที่ครึ่งของ silver นะครับ เพราะว่าตอนนี้ silver ลดลงหนึ่ง ถ้าเราคูณสองไปก็จะทำให้ silver ลดลงสองนะครับ เท่ากับ copper ที่เพิ่มขึ้นสอง ฉะนั้นเราคูณสองที่ silver เราก็เลยจะได้สมการที่ดุลแล้วเนี่ยเป็น copper บวกสอง silver ion บวก copper ion นะครับบวกสองของ silver อันนี้เป็นตัวอย่างการดุลสมการ redox ของวิธีเลขออกซิเดชันนะครับ ซึ่งทำได้ค่อนข้างง่ายครับ ภาพปฏิกิริยาไม่ซับซ้อนนะครับ เราลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ซับซ้อนขึ้นละ ดุลสมการนี้นะครับก็คือแมงกานีสออกไซด์นะครับทำปฏิกิริยากับอลูมิเนียมนะครับได้เป็นแมงกานีสบวกอลูมิเนียมออกไซด์นะครับเหมือนเดิมครับเราหาเลขออกซิเดชันก่อนนะครับแมงกานีสออกไซด์นะครับออกซิเจนเป็นลบสองนะครับคูณสองเป็นลบสี่ฉะนั้นแมงกานีสก็เลยเป็นบวกสี่ แมงกานีสในธาตุอิสระก็จะเป็นศูนย์นะครับอลูมิเนียมตรงนี้ที่เป็นธาตุอิสระก็จะเป็นศูนย์ ส่วนอลูมิเนียมออกไซด์เนี่ยนะครับออกไซด์ ออกซิเจนเป็นลบสองนะครับคูณสามเป็นลบหกเนาะเพราะฉะนั้นอลูมิเนียมก็เลยเป็นลบหกหารสองก็เลยเป็นบวกสามเนี่ยนะครับเราดูว่าเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นหรือลดลงเท่าไหร่นะครับแมงกานีสจากบวกสี่เป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นลดลงไปสี่ อลูมิเนียมจากศูนย์เปลี่ยนเป็นบวกสามแต่ว่าอลูมิเนียมออกไซด์เนี่ยมีอลูมิเนียมอยู่สองอะตอมเราเลยต้องคูณสองไว้อยู่แล้วครับก็เลยเป็นเสมือนว่าตอนนี้เลขออกซิเดชันในครึ่งนี้เป็นบวกหกเพิ่มขึ้นมาหก เพราะฉะนั้นลดลงไปสี่กับเพิ่มขึ้นมาหกเนี่ยนะครับเราอาจจะหาคอรนอแหละนะครับซึ่งก็จะได้ว่าบวกสี่กับลบหกเนี่ยเราต้องทำให้เป็นสิบสองนะครับเพราะฉะนั้นบวกสี่เป็นศูนย์เนี่ยเราเลยต้องคูณสามนะครับสี่คูณสามได้สิบสองส่วนหกเนี่ยเราก็คูณสองเนาะหก สองได้สิบสองนะครับฉะนั้นเนี่ยก็จะได้แล้วว่าครึ่งของแมงกานีสเนี่ยเราคูณที่สามนะครับ ส่วนอลูมิเนียมเนี่ย อันนี้ก็จะซับซ้อนขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเพราะว่าแม้ว่าเราบอกว่าเราคูณสองแต่ว่า ในฝั่งผลิตภัณฑ์เนี่ยมีอลูมิเนียมอยู่สองอะตอม แต่ฝั่งสารตั้งต้นเนี่ยมีอลูมิเนียมอยู่หนึ่งเราคูณสองที่อลูมิเนียมออกไซด์ตรงนี้มันทำให้มีอลูมิเนียมอยู่แล้วสี่ เราก็เลยต้องกลับมาคูณสองกับสองก็เลยเป็นคูณสี่ที่อลูมิเนียมที่เป็นสารตั้งต้นนะครับ ฉะนั้นก็จะได้แล้วว่าสมการนี้เราคูณสาม ที่แมงกานีสออกไซด์นะครับบวกสี่อลูมิเนียมได้เป็นสามแมงกานีสบวกกับสองอลูมิเนียมออกไซด์นะครับสังเกตว่าเมื่อปฏิกิริยาเริ่มซับซ้อนเนี่ยจะต้องเริ่มคิดในแง่ต่างๆมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะมาดู การคูณด้วยสัมประสิทธิ์ฉะนั้นเนี่ยเมื่อปฏิกิริยาเราเริ่มซับซ้อนเนี่ยเราจะเปลี่ยนไปใช้อีกวิธีนึงแทนเราเรียกว่าวิธีครึ่งปฏิกิริยานะครับซึ่งวิธีนี้ทำได้โดยแยกครึ่งปฏิกิริยา oxidation reduction ก่อน จากนั้นในแต่ละครึ่งปฏิกิริยานะครับเราดุลอะตอมอื่นเสร็จแล้วเราดุลออกซิเจนโดยเติมน้ำก็จะได้ไฮโดรเจนมาแล้วเราดุลไฮโดรเจนโดยเติมโปรตอนนะครับแต่ถ้าเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในเบสเราให้เติมไฮดรอกไซด์นะครับไปกำจัดตัวไฮโดรเนียมแล้วเราก็ดุลประจุโดยเติมอิเล็กตรอนนะครับ จากนั้นเราก็จะได้สองครึ่งปฏิกิริยาที่ดุลแล้วเราต้องทำให้ทั้งสองครึ่งเนี่ยมีอิเล็กตรอนเท่ากันก่อนแล้วจึงรวมครึ่งปฏิกิริยาเข้าด้วยกันนะครับยกตัวอย่างโจทย์ข้อนี้นะครับดุลสมการเนี่ยนะครับไดโครเมตไอออนทำปฏิกิริยากับไอโอไดด์ไอออนได้โครเมียมสามบวกนะครับ ได้เป็นไอโอดีนนะครับแล้วก็ปฏิกิริยาเกิดขึ้นในภาวะกรด ขั้นแรกสุดเราแยกครึ่งปฏิกิริยาก่อนนะครับสังเกตว่าโครเมียมนะครับ เลขออกซิเดชันเป็นเท่าไหร่ในสารตั้งต้นเลขออกซิเดชัน ออกซิเจนคูณเจ็ดนะครับสอง เจ็ดเป็นสิบสี่ลบสองก็จะเหลือสิบสองนะครับมีโครเมียมสองก็จะเป็นสิบสองหารสองก็จะมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกหกนะครับ ผลิตภัณฑ์เป็นบวกสามเพราะฉะนั้นเป็นเครื่องปฏิกิริยา reduction นะครับส่วนไอโอดีนนะครับไอโอไดด์เป็นลบหนึ่งผลิตภัณฑ์มีไอโอดีนเป็นศูนย์นะครับก็จะเป็นออกซิเดชันเพราะว่าเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นเครื่องปฏิกิริยา reduction ก็จะได้แบบนี้นะครับไดโครเมตไอออนเป็นโครเมียมสามบวก ออกซิเดชันไอโอไดด์เป็นไอโอดีนนะครับเราดุลออกซิเดชันก่อนเพราะว่าง่ายกว่านะครับ จะเห็นว่าฝั่งซ้ายมือมีไอโอดีนหนึ่งอะตอมฝั่งขวามีสองอะตอมนะครับเราก็เลยคูณสองที่ฝั่งซ้ายมือนะครับดุลไอโอดีน ก็จะได้เป็นสอง ไอ ลบได้เป็นไอโอดีนนะครับ ไอ สอง เสร็จแล้วเราดุลประจุนะครับ ฝั่งซ้ายมือมีประจุสองลบฝั่งขวามือเป็นศูนย์นะครับฉะนั้นเราต้องเติมประจุที่ฝั่งขวามือนะครับเนื่องจากต่างกันอยู่สองลบเนาะฉะนั้นเราเติมสองอิเล็กตรอนที่ฝั่งขวามือนะครับ เครื่องปฏิกิริยาออกซิเดชันควรจะมีอิเล็กตรอนเป็นผลิตภัณฑ์นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเครื่องปฏิกิริยาออกซิเดชันที่ดุลแล้วนะครับทีนี้เครื่องปฏิกิริยา reduction เราทำคล้ายๆกันนะครับดุลตัวโครเมียมก่อน ฝั่งซ้ายมีสองโครเมียมฝั่งขวามีหนึ่งโครเมียมก็ดุลโครเมียมก่อนคูณสองเข้าไปนะครับจากนั้นดุลออกซิเจนฝั่งซ้ายมือมีออกซิเจนเจ็ดตัวฝั่งขวามือไม่มีนะครับเราก็เติมน้ำไปเจ็ดนะครับที่ฝั่งขวามือเพราะว่าน้ำหนึ่งตัวมีออกซิเจนหนึ่งอะตอมนะครับเลยเติมไปเจ็ดตัว พอเติมไปเจ็ดตัวเสร็จก็จะได้ไฮโดรเจนมาเนาะเจ็ด สองตรงนี้ครับเป็นสิบสี่ ฝั่งซ้ายมือเราเลยต้องเติมไฮโดรเจนไอออนไปสิบสี่นะครับก็จะได้ สิบสี่ เอช บวกสุดท้ายดุลประจุนะครับฝั่งซ้ายมือมีสิบสี่คูณบวกหนึ่งเป็นสิบสี่ลบสองของไดโครเมตเป็นสิบสอง ฝั่งขวามือมีสามบวกคูณสองเป็นหกนะครับเพราะฉะนั้นจากสิบสองไปหก ต้องการหกอิเล็กตรอนมาดุลดุลฝั่งซ้ายมือนะครับแล้วก็บวกหกอิเล็กตรอนนะครับ ดุลประจุของฝั่งนี้ ก็จะได้เครื่องปฏิกิริยาที่ดุลแล้วนะครับของฝั่ง reduction นะครับ ฝั่ง oxidation เราก็ดุลไว้แล้วนะครับสองไอโอไดด์บวกไอโอดีนได้สองอิเล็กตรอน แต่การที่จะนำเครื่องปฏิกิริยามารวมกันได้เนี่ย ทั้งสองเครื่องปฏิกิริยาต้องมีอิเล็กตรอนเท่ากันนะครับเครื่อง reduction เรามีหกเครื่อง oxidation เรามีสองดังนั้นเราทำสองให้เป็นหกได้เนาะเราคูณสามนะครับก็จะได้เป็นหกไอโอไดด์ได้สามไอโอดีนบวกหกอิเล็กตรอนนะครับ ดังนั้นนำเครื่องปฏิกิริยาในกรอบทั้งสองมารวมกันได้ละก็จะได้คำตอบเป็นไดโครเมตไอออนนะครับบวกหกไอโอไดด์บวกสิบสี่ เอช บวกนะครับได้สองโครเมียมสามบวกบวกสามไอโอดีนบวกเจ็ดน้ำนะครับ นักเรียนสามารถเช็คคำตอบได้นะครับโดยการ นับจำนวนอะตอมของแต่ละธาตุทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาต้องเท่ากัน แล้วก็นับจำนวนประจุทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาต้องเท่ากันนะครับ ในหัวข้อถัดมาเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับตัวปฏิกิริยารีดอกซ์นะครับ ปฏิกิริยารีดอกซ์ที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะศึกษาเมื่อเราเทสารตั้งต้นมาผสมกัน เกิดปฏิกิริยารีดอกซ์โดยตรงนะครับ เกิดผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้น เช่น ตรงนี้เป็นการเกิดสนิมนะสนิมเหล็กนะครับ อีกลักษณะหนึ่งของการเกิดปฏิกิริยารีดอกซ์ก็คือให้เกิดผ่านเซลล์ เรียกว่าเซลล์เคมีไฟฟ้านะครับ หรือว่า electrochemical cell นะครับ เรามีครึ่งที่เป็นที่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันกับ reduction เนี่ย แล้วก็ต่อด้วยลวดตัวนำหรือวงจรต่างๆนะครับ เพื่อที่จะทำให้เกิดปฏิกิริยารีดอกซ์ผ่านเซลล์นะครับ แล้วที่ผ่านมาเราพบว่าเราอธิบายการเกิดปฏิกิริยารีดอกซ์โดยใช้ รูปแบบสัญลักษณ์ หรือว่าคำศัพท์ที่ได้มาจากเซลล์นะครับ เซลล์เคมีไฟฟ้า ดังนั้นเราจึงต้องศึกษาเกี่ยวกับเซลล์เคมีไฟฟ้าก่อน เพื่อที่จะอธิบายการเกิดปฏิกิริยารีดอกซ์ได้นะครับ เซลล์เคมีไฟฟ้านะครับก็จะมี สอง แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกนะครับ เรียกว่าเซลล์กัลวานิกหรือว่าเซลล์โวลเตอิกนะครับ ก็คือ ต่อเซลล์แล้วเกิดปฏิกิริยาได้เลยนะครับ เกิดการนำไฟฟ้าขึ้นนะครับ เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้น เกิดขึ้นจากปฏิกิริยารีดอกซ์ที่เกิดเองได้นะครับ เช่น เรามี zinc กับ copper เนี่ยนะครับ เราก็จะพบว่า copper สองบวก ถูก reduce เป็น copper ได้ แล้วก็ zinc ถูก oxidize เป็น zinc สองบวกได้นะครับ เราไม่ได้ให้พลังงานไปเพิ่มนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นเซลล์กัลวานิกหรือเซลล์โวลเตอิก แต่ถ้าเราให้พลังงานภายนอกไปเพื่อที่จะทำให้ปฏิกิริยาย้อนกลับของตะกี้เกิดได้เนี่ยนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นเซลล์อิเล็กโทรไลต์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นในที่นี้เราให้ความต่างศักย์ หนึ่งจุดสองศูนย์ โวลต์ไปข้างนอกนะครับ ก็จะย้อนกลับให้ zinc สองบวกถูก reduce เป็น zinc แล้วก็ copper ถูก oxidize เป็น copper สองบวก เราจะสังเกตว่าเซลล์กัลวานิกเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบต่างๆ มากมายนะครับ อย่างที่บอกว่าปฏิกิริยารีดอกซ์ก็จะต้องมีทั้งปฏิกิริยาออกซิเดชันและปฏิกิริยารีดักชัน แต่ละครึ่งของเซลล์กัลวานิกเนี่ยก็จะเกิดแต่ละปฏิกิริยา โดยเราเรียกครึ่งปฏิกิริยาหรือครึ่งเซลล์ที่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันเนี่ยว่าแอโนดนะครับแอโนด ส่วนครึ่งที่เกิด reduction เนี่ยเรียกว่าแคโทด ฉะนั้นตะกี้ในเซลล์กัลวานิกเนี่ยนะครับ zinc ก็เลยเป็นแอโนดแล้วก็ copper ก็เลยเป็นแคโทดนะครับ โดยที่เราเรียกตัวขั้วที่เป็นโลหะเนี่ยกับสารละลายเนี่ยแล้วเราเรียกรวมรวมกันได้ว่าเป็นครึ่งเซลล์หรือว่า half cell นะครับ นอกจากนี้เราก็ต่อด้วยลวดตัวนำไฟฟ้านะครับ แล้วก็ในหลายกรณีเรามีการต่อสะพานเกลือนะครับ หรือว่า salt bridge ซึ่งเป็นท่อที่บรรจุสารละลายอิเล็กโทรไลต์เพิ่มเข้มข้นนะครับ เนื่องจากเมื่อเกิดปฏิกิริยาไปเนี่ยนะครับก็จะเกิดการเคลื่อนหรือว่าการแลกเปลี่ยนประจุนะครับ ถ้าเราไม่มี salt bridge เลยนะครับ ประจุจะไม่สมดุลแล้ว ปฏิกิริยาก็จะไม่เกิด การที่เราต่อ salt bridge ไปก็จะมีประจุจากอิเล็กโทรไลต์เนี่ยไอออนทั้งหลายเนี่ยนะครับมาช่วยทำการ balance ประจุนะครับทำให้ปฏิกิริยาในเซลล์กัลวานิกยังคงเกิดได้นะครับ ในการอธิบายเซลล์กัลวานิกนะครับเราอาจจะวาดรูปนะครับ แต่ว่าเพื่อให้ง่ายเราอาจจะอธิบายโดยใช้แผนภาพเซลล์หรือว่า cell notation นะครับเซลล์กัลวานิกตัวอย่างเช่นเซลล์ระหว่าง zinc กับ copper ตะกี้เราเขียนได้แบบนี้นะครับ โดยที่หลักการก็คือเราระบุแอโนดไว้ทางซ้ายมือ เขียนแอโนดก่อน แล้วก็เขียนแคโทดไว้ทีหลังเป็นขวามือนะครับ แอโนดไว้ทางซ้ายมือตะกี้ zinc เป็นแอโนดเนาะเราเลยเขียนก่อน แล้ว copper เป็นแคโทดก็เลยไว้ทางขวา จากนั้นเนี่ยถ้ามีครึ่งเซลล์ที่แยกกัน เช่นแยกบีเกอร์กันเนี่ยนะครับเราก็จะใช้เส้นดิ่งคู่นะครับ เช่นเส้นนี้ ถ้าเรามีสถานะที่ต่างกัน เช่นของแข็งจุ่มในสารละลายเนี่ย ก็จะใช้เส้นดิ่งเดี่ยวเนี่ยครับคั่น คั่นระหว่างสถานะ แล้วถ้าเกิดว่าในสารละลายมีองค์ประกอบเยอะ ก็จะใช้คอมมาคั่นนะครับ เช่นมีแคตไอออน มีแอนไอออนหลายตัวนะครับ จากนั้นถ้าเกิดว่ามีความเข้มข้นอื่น หรือว่ามีความดันของแก๊สอื่น เราก็ระบุด้วย แต่ถ้าสมมติว่าไม่ระบุเนี่ย เราจะถือว่าความเข้มข้นเนี่ยอยู่ในภาวะมาตรฐานนะครับ หรือว่า standard state ซึ่งก็คือความเข้มข้น หนึ่ง โมลาร์หรือความดัน หนึ่ง เอ ที เอ็ม นั่นเองอ่ะยกตัวอย่างเช่น เขียนแผนภาพเซลล์ของเซลล์กัลวานิกที่เกิดปฏิกิริยา สอง อลูมิเนียมบวก สาม copper ไอออนนะครับ ได้ สอง อลูมิเนียมไอออนบวก สาม copper นะครับ แล้วถามต่อว่าขั้วไฟฟ้าใดเป็นขั้วบวกและขั้วลบนะครับ เราต้องมาดูกันก่อนว่าใครเป็นแอโนดใครเป็นแคโทดเนาะ เราก็ต้องมาดูครับว่าใครเป็นครึ่งออกซิเดชันครึ่ง reduction ซึ่งก็จะได้ว่าอลูมิเนียมเป็นอลูมิเนียมสามบวกเนี่ยเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นเนาะจากศูนย์เป็นสามบวก ฉะนั้นจึงเป็นแอโนดนะครับ ส่วนแคโทดก็จะเป็นครึ่งที่เหลือก็คือ copper สองบวกกลายเป็น copper เนาะเลขออกซิเดชันลดลงนะครับจากบวกสองเป็นศูนย์ copper จึงเป็นแคโทดนะครับ ฉะนั้นก็จะเขียนแผนภาพเซลล์ได้อย่างนี้นะครับ ก็คือเอาอลูมิเนียมขึ้นก่อนเนาะเพราะเป็นแอโนดนะครับอลูมิเนียมคั่นด้วยอลูมิเนียมสามบวกนะครับใช้ขีดคู่เนี่ยนะครับ copper สองบวกแล้วก็ขีดเดี่ยวเป็น copper นะครับ ทีนี้ขั้วไฟฟ้าใดเป็นขั้วบวกกับขั้วลบ เราก็มาดู ถ้าเราวาดนะครับ ก็จะได้ขั้วในลักษณะนี้เนาะขั้วลบก็แปลว่าเป็นขั้วที่ให้อิเล็กตรอนถูกไหมครับ ซึ่งขั้วที่จะให้อิเล็กตรอนเนี่ยก็จะเกิดจากตัวแอโนดเนาะเพราะว่าตัวอลูมิเนียมเนี่ยก็จะเสียอิเล็กตรอนกลายเป็นอลูมิเนียมสามบวก แล้วก็ได้อิเล็กตรอน อิเล็กตรอนจะวิ่งไปไหนก็ต้องวิ่งในลวดเนี่ยนะครับ ดังนั้นขั้วเนี่ยขั้วของอลูมิเนียมเนี่ยจึงเป็นขั้วที่ให้อิเล็กตรอนนะครับ ฉะนั้นขั้วที่ให้อิเล็กตรอนจึงเป็นขั้วลบนะครับ ส่วน copper ก็เลยเป็นขั้วบวกนะครับ ข้อสุดท้ายในวันนี้นะครับ เราก็จะมาดูครึ่งปฏิกิริยาที่แอโนดและแคโทดนะครับ แล้วก็ปฏิกิริยารวมของเซลล์นี้ก็คือกลับกันเมื่อกี้นะครับ อันนี้ให้แผนภาพเซลล์มาแล้วให้เขียนครึ่งปฏิกิริยา แล้วก็เขียนปฏิกิริยารวมที่เกี่ยวข้องนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าใครอยู่ฝั่งซ้ายก็จะเป็นแอโนดเนาะใครอยู่ฝั่งขวาก็จะเป็นแคโทดนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับง่ายแอโนดก็จะมีเหล็กกับเหล็กสองบวกเนาะเพราะฉะนั้นครึ่งปฏิกิริยาก็คือเหล็กได้เป็นเหล็กสองบวกเลยนะครับ โดยที่เราก็ดุลประจุนะครับได้เป็นสองอิเล็กตรอนเนาะเพราะว่าเหล็กเป็นศูนย์เนาะเหล็กสองบวกนะครับทำให้เป็นศูนย์ก็คือเติมไปสองอิเล็กตรอนนะครับ ส่วนฝั่งแคโทดนะครับแคโทดก็คือครึ่งที่เหลือเนาะ จากไนเตรต เป็นเป็น เอ็น โอ นะครับไนตรัสออกไซด์นะครับ เอ็น โอ นะครับ ประเด็นมันมีอยู่ที่ว่าออกซิเจนไม่เท่าเนาะเราก็ต้องดุลสมการด้วยนะครับเพราะสุดท้ายเราต้องทราบปฏิกิริยารวมเราควรต้องดุลสมการแล้วนะครับ ออกซิเจนฝั่งซ้ายมีสามฝั่งขวามีหนึ่งเราก็ต้องเติมสองน้ำฝั่งขวานะครับซึ่งทำให้เราได้ไฮโดรเจนมาด้วยนะครับก็จะได้ไฮโดรเจนมาสองคูณสองตรงนี้เป็นสี่นะครับก็เติมสี่โปรตอนนะครับสี่ไฮโดรเจนไอออน แล้วก็ดุลประจุเนาะฝั่งขวาเป็นศูนย์นะครับไม่มีประจุฝั่งขวาสี่นะครับสี่บวกบวกกับหนึ่งลบเป็นสามบวกก็เลยต้องเติมสามอิเล็กตรอนนะครับ ฉะนั้นเนี่ย เราได้ละครึ่งทั้งสองที่ดุลแต่ว่าแอโนดเนี่ยมีสองแคโทดมีสามอิเล็กตรอนเราก็เลยต้องคูณนะครับแอโนดคูณด้วยสามตลอดสมการแคโทดคูณด้วยสองตลอดสมการนะครับเมื่อรวมแล้วก็จะได้ว่า ปฏิกิริยารวมที่ดุลแล้วเนี่ยจึงเป็นสามเหล็กนะครับบวกสองไนเตรตไอออนบวกด้วยแปดโปรตอนนะครับได้เป็นสามเหล็กสองบวกบวกสอง เอ็น โอ นะครับบวกด้วยสี่น้ำนะครับเป็นสมการรวมของปฏิกิริยานี้นะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็ได้ทบทวนความรู้เกี่ยวกับเคมีไฟฟ้านะครับเราหาเลขออกซิเดชันนะครับเราทราบปฏิกิริยารีดอกซ์นะครับแยกเป็นครึ่งออกซิเดชันครึ่งรีดักชันแล้วเราก็ดุลสมการรีดอกซ์โดยสองวิธีนะครับเสร็จแล้วเราก็พูดถึงองค์ประกอบของเซลล์เคมีไฟฟ้านะครับใครเป็นแอโนดใครเป็นแคโทดแล้วก็การเขียนภาพเขียนแผนภาพเซลล์นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็อย่าลืมไปทบทวนเนื้อหาที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วในตอนต่อไปเราก็จะมาดูเคมีไฟฟ้าในตอนจบในส่วนที่เหลือนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ